สวัสดีครับ ช่องเกษตรไทยนะครับ วันนี้ก็มาดูโซน ประกวดวัวด้วยนะครับ งาน จะเน้น เป็นประกวด อินดูบราซิลนะครับ จะเป็นโซนโชว์นะครับ
แดงกาลสินกับแดงเอเชีย ไม่น่าหรอกครับ วันนี้ได้10 วันพอดีเดือน10 วันพอดี
ซึ่งคาดว่าตอนนี้นะครับ ทั้งเต็นท์วัวและก็เต็นท์แพะอาจจะเต็มแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องขอ ความกรุณาความร่วมมือเต็นท์หรือหนึ่งห้องอยู่หนึ่งตัวให้เพื่อนเราอยู่ได้หนึ่งตัวนะครับ
นะครับ บรรยากาศนะครับ ตัวนี้ซุปเปอร์เฮงนะครับ
ท่านลงวัวแล้วนะครับกรุณานำรถไปจอด ตามสถานที่ที่เหมาะสมด้วยนะครับเพื่อ ป้องกันการ เสียหายนะฮะ เพราะว่าปีนี้นะครับวันนี้เรา วัวเราเยอะนะฮะ
นี่ซุปเปอร์เฮงนะครับ
หากคุณออกมาประกวด วัวตื่นขึ้นมาอาจจะ เกิดความเสียหายกับรถของท่านได้นะครับ
วันนี้มากันหลายฟาร์มเลยนะครับ
ถามจะยุดเลยถามจะยุดเลยนี่
นี่เดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศไว้ให้ดูนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ กดติดตามช่องด้านล่างนะครับ มากันเยอะครับปีนี้ นี่นะครับ
กับหากมีเต็นท์ว่างลงได้เลยนะครับช่วงนี้คาดว่าจะเต็มนะ มีเพื่อนฝูงอยู่ตรงไหนนะครับ ลงรวมกับใครได้ก็รวมไปก่อนนะครับ
นี่นะครับ
ครับขุนรามก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับตอนนี้เสียพ่อนะครับ เห็นคอกมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับตัวจริงเพิ่งมา
มากันเยอะนะครับปีนี้ ตัวนี้วัวสุพรรณนะครับจากสุพรรณ ครับ งานก็มี ขายพวก อุปกรณ์พวกยาพวกอาหารสัตว์ด้วยนะครับ
ก็ต้องขอกราบสวัสดี
มาจากไหนครับพี่
จากโคราชครับ
อ๋อมาจากโคราชนะครับ
ครับ โคราช
อันนี้พี่เขามาจากโคราชนะครับคอกเพิ่มทรัพย์นะครับ
จากโคราชครับ
นี้นะคะไม่ต้องกลัวนะคะ เดี๋ยวจะบอกว่าพิธีกรจะเชียร์แต่ฟาร์มใหญ่หรือเปล่าฟาร์มเล็กไม่ต้องกลัวนะคะดูให้ทุกฟาร์มตอนโชว์ให้เสมอภาคทุกฟาร์มค่ะ
มาจากไหนครับพี่ โอ้ตัวนี้มาจากเพชรบูรณ์นะครับ
นะคะ วันนี้เราต้องถือเอาความบริสุทธิ์ยุติธรรมนะคะ เราอยู่ต้อนรับท่าน
อายุ 21 เดือนนะครับ
อดีตดาราดังด้วยนะคะท่านสจวีรยุทธ์นะคะอดีตท่านสจวีรยุทธ์นะคะพี่สวัสดีค่ะ
ท้องแรกนะครับตัวนี้
ยังหล่อเหมือนเดิม
ครับ
มีพระเอกหนังตลอดกาลนะคะเป็นพระเอกตลอดกาลแล้วก็มีหัวใจรักอินดูบราซิลนอกนำเข้าเลยนะ เนาะเลี้ยงตั้งแต่วัวนอกนำเข้าเลยนะคะ แล้วก็ยังอยู่ในวงการกับเรามาจนทุกวันนี้
นี่มาจากไหนครับพี่ อ๋อสระบุรีนะครับตัวนี้
นะคะต้องบอกว่าน่ารักมากๆนะคะ มาเป็นที่ปรึกษา นะคะ มาให้คำปรึกษาตั้งแต่วันประชุมละ
นิโค
นะคะ ช่วยกันปรับปรุงนะคะ ให้งานเราออกมาดีจริงไหมคะผู้จัดการเนาะ
บัตรประชาชนนะครับและก็รับคูปองไปเขียนรายละเอียดนะครับกรอกชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะครับ
นี่นะครับ
ตรงไหนคะอีกทีที่คะผู้จัดการ
เราจะมีอยู่สองที่นะครับ
ค่ะ
ฝั่ง เต็นท์ประกวดแพะ
ปีนี้มากันเยอะนะครับ
นะครับและก็เต็นท์ประกวดวัวของเราในสถาน
เต็นท์ประกวดวัว
มากัน
ที่
อยู่ตรงไหนคะ
เยอะมาก
รับสมัครเลยนะครับ
อ๋อมาเดินมาขอคูปองได้เลย
มาของ เดี๋ยวคนจะบอกว่าเอาไป แบ่งพวก 4-5 ใบได้ไหมไม่ได้นะครับเราให้สิทธิ์นะครับหนึ่งคนหนึ่งสิทธิ์นะฮะ
ค่ะ
เมื่อ
แล้วเรามาลุ้นอะไรกันมั่งผู้จัดการวันนี้มีอะไรมั่ง
มี
มากันเยอะจริงๆนะครับปีนี้
คะ
พัดลมนะครับ
เน้นก่อนว่าฟรี
ฟรีนะครับฟรี ท่านไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรมาลงทะเบียนได้เลยนะครับ รางวัลใหญ่วันนี้ก็ น่าจะเป็น ทีวีนะครับแล้วก็ตู้เย็น เราไม่ใช่เอาของไม่ดีมาแจกนะครับของมียี่ห้อทั้งนั้น
มีม้ามาตวงด้วยนะครับ
ตู้เย็นนี่โตชิบ้านะคะโตชิบ้านำสิ่งที่ดีสู่ชีวิตสวัสดีค่ะบางมาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะคะสวัสดีค่ะนำสิ่งที่ดีสู่ชีวิตนะคะตู้เย็นไฟฟ้านี่คือต้องบอกพัดลมก็ฮาตาลิ
มีม้ามาหนึ่งตัวด้วยนะครับ
นะคะ
จากเจษฎาฟาร์มนะครับ
มีโทรทัศน์ด้วยนะ
ครับมีทีวี
ราชบุรี
ทีวีจอแบ
จอแบนด้วยนะครับ
นด้วยนะคะอย่าลืมนะคะใครที่มาเดินอยู่ในงานเดินเอาบัตรประชาชนมาขอคูปองไปนะคะแล้วเดี๋ยวประมาณช่วงที่บ่ายๆแล้วกันเนาะ
มีม้ามาตัวหนึ่งครับ มีวัวหนึ่งตัวนะครับ
ช่วงบ่ายนะครับ
บ่ายๆเนาะเดี๋ยวเราจับแจกฟรีนะคะแจกฟรี
เจษฎาฟาร์มนะครับ
นะคะย้ำเลยว่าแจกฟรีค่ะ
ท่านมาเที่ยวอาจไม่เสียเปล่านะครับ